วิธีทำบราวนี่นะคะ ส่วนผสมมีเนยละลาย สองร้อยสี่สิบ กรัม ไข่ไก่เบอร์สอง สี่ฟอง แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม น้ำตาลทราย สามร้อยยี่สิบ กรัม เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา ผงโกโก้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม วิธีทำนะคะ เริ่มจากนำเนยไปละลายก่อนค่ะ
ไปด้วยความรักที่อยากแบ่ง
เสร็จแล้วใส่น้ำตาลและไข่ไก่สี่ฟอง ตีให้เข้ากัน
ที่คอยรวมกัน เหมือนความสุขที่เพิ่มขึ้นทุกวัน เรานี่หอมจนใจละลายเนื้อนุ่มหวาน
แล้วก็จะใส่เนยละลายที่เราละลายไว้ตอนแรกนะคะ แล้วก็ตีจนเข้ากันเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาร่อนผงโกโก้และแป้งลงไปกันค่ะ
อบสั่งเมื่อไร โลกทั้งใบก็หวานทันที
ใส่กลิ่นวานิลาและเกลือแล้วตีให้เข้ากันจนข้น เทใส่ถาดที่รองด้วยกระดาษรองอบค่ะ
ตัดเป็นชิ้นสวยวางเรียงบน
เสร็จแล้วเราจะแต่งหน้าด้วยโอริโอและช็อกโกแลตชิพค่ะ
จะกินกับนมหรือคู่ชา อร่อยทุกเวลา ไม่ว่าตอนไหนเลยนะ เรานี่หอม
เสร็จแล้วอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที เสร็จแล้วเราจะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ค่ะ
เรานี่ทำด้วยใจและความหมายอบสั่งเมื่อไร โลกทั้งใบก็หวานทันที
เสร็จแล้วค่ะ บราวนี่ ขอบคุณค่ะ